Golden Question โจทย์ที่ออกบ่อยจะเป็น pattern ถ้าน้องๆรู้ไว้เนี่ยเหมือนจะได้คะแนนฟรีเลยค่ะ Root finding นะคะ เป็นโจทย์อีกประเภทหนึ่งที่ออกบ่อยมากอ่ะตัวอย่างโจทย์เป็นแบบอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะมีฟังก์ชัน quadratic มาให้ แล้วก็มีวงเล็บแบ่งเป็น factor factor อ่ะหรือว่าเรียกกันว่า type 1 หลังจากนั้นเนี่ยโจทย์ก็จะบอกว่าถ้าเขาแทนค่า x เป็นค่าใด ๆ ก็ตามเนี่ย ค่าของมันเนี่ยจะไม่เท่ากับ 0 แต่มันจะบอกตำแหน่งว่ามันจะมากกว่า 0 น้อยกว่า 0เป็นตำแหน่งของมันไป ซึ่งการบอกแบบนี้เป็นการบอก hint ว่ามันจะเป็นคว่ำหรือหงาย ทีนี้เรามาดูโจทย์เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ quadratic function ประเภทนี้นะคะเขาก็จะแบ่งเป็น factor ออกมา แล้วก็เขาจะโชว์ชัดเจนเลยว่าตัว solution เนี่ยมันจะเป็น a กับ b แต่โจทย์อ่ะก็จะไม่ได้บอก a กับ b มาเป็นตัวเลขนะ แล้วเขาก็ใบ้บอกว่ามันเป็น integer นะซึ่งสิ่งที่เขาใบ้มาก็คือตัว x ที่มีค่ามากกว่า 0 น้อยกว่า0อ่ะดังนั้นเนี่ยเราลองเขียนแกน x ดูก่อน ตอนแรกเนี่ยถ้า x เป็น 35 รูปร่างมันจะอยู่ที่ข้างบนของกราฟเนาะ พอ x อ่ะเป็น 38อ่ะมันจะลงมาข้างล่าง แต่พอมันเป็น x เป็น 41 มันก็จะขึ้นข้างบนอีก ดังนั้นแปลว่าถ้าดูจากรูปร่างมันน่าจะเป็นฟังก์ชันแบบ upward แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกเราว่ามันไม่ใช่ 35 38 หรือ 41 นะ แต่มันน่าจะเป็นค่าที่อยู่ระหว่างตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเราดูจุดตรงนี้เป็นหลักค่ะว่าคือตรง 38 อ่ะมันเป็นจุดที่มันยูเทิร์นกลับ ดังนั้นแปลว่าระหว่าง 35 ถึง 38 เนี่ยมันน่าจะเป็นค่า a เป็นค่า a ก็คือช่วงระหว่าง 36 ถึง 37 ตรงเนี้ยพอเขาให้เป็น integer ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย a ของเราอ่ะอาจจะเป็น 36 ก็ได้ 37 ก็ได้แต่ทีเนี้ยพอเราดูค่า b บ้าง ค่า b อ่ะระหว่าง 38 ถึง 41 อ่ะมันก็มี 2 ค่าเหมือนกัน มันก็อาจจะเป็น 39 หรือ 40 ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยค่าที่เป็นไปได้อ่ะมันอาจจะเป็นกราฟที่รูปร่างแบบนี้อาจจะเป็น 36 คู่กับ 39 หรือ 36 คู่กับ 40 ก็ได้นะ อย่างนั้นเนี่ยค่ะเราก็ลองแบบบวกกับ b ดู b อาจจะเป็น 39 หรือ b อาจจะเป็น 40 ก็ได้หรือตัว 37 เองก็เหมือนกันนะคะ ตัว 37 อ่ะ ถ้าเขาว่าให้ 37 เป็น a b อาจจะเป็น 39 หรือ b ก็อาจจะเป็น 40 ก็ได้ เป็นไปได้หลายค่า เราก็สามารถที่จะหาคู่ของมันได้ประมาณ 4 คู่นะคะ ก็คือ 37 อาจจะบวกกับ 39 หรือ 37 อาจจะบวกกับ 40 ดังนั้นน่ะคำตอบของมันอะพอเราบวก a กับ b เข้าด้วยกันนะคะ a กับ b คู่แรกอ่ะก็อาจจะเป็น 75 หรือ 36บวก40 ก็จะเป็น 76 37บวก39 ก็เป็น 76 สุดท้ายก็คือเป็น 37บวก40 ก็เป็น 77 เพราะฉะนั้นคำตอบของมันนะมีได้ 3 ค่าก็คือ 75 76 แล้วก็ 77 ค่ะ ข้อที่ถูกอันนี้ก็คือข้อ D dog ยังมีข้ออีก 2 ข้อนะคะที่เป็นเหมือน pattern เดียวกันเลย แต่เปลี่ยนค่าตัวแปร x น้องๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าทำได้คำตอบยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปดูค่ะ